สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Kai Vorlavong ไก่สาวลาว คลิปนี้เนาะเราจะมาเว้าเกี่ยวกับ สาม เหตุผลเนาะท่านผู้ชมที่ว่าคนลาวไว้ใจสินค้าไทยเนาะ หลายๆคนเนาะถามสกายเข้ามาเนาะก็เกี่ยวกับสินค้าไทยนี่หลายเนาะท่านผู้ชมก็เลยมื้อนี้มีโอกาสดีเนาะได้มาอัดคลิปเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นำกันเนาะว่าอ่าจักเหตุผลเนาะที่ว่าคนลาวเฮานี้เนาะอ่ามัก สินค้าไทยไว้ใจสินค้าไทยเนาะคือสกายรวบรวมมากในมื้อนี้เนาะก็มีอยู่ สาม เหตุผลเด้อท่านผู้ชมเนาะอ่าตัวนี้แม่นความคิดส่วนตัวของสกายเองเนาะที่ว่าอ่าคิดเนาะเพราะว่าสกายก็ใช้สินค้าไทยคือกันท่านผู้ชมเนาะซึ่งว่าก็มีความ มักเนาะแล้วก็ไว้ใจในสินค้าไทยเนาะก็เลยมาเฮ็ด สาม เหตุผลให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นำกันเนาะท่านผู้ชมก่อนสิไปรับชมคลิปเนาะฝากท่านผู้ชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญท่านผู้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของสกายเนาะเอาเป็นว่าเฮามาฮู้กันเลยเนาะท่านผู้ชมว่ามีเหตุผลตัวใดแน่เนาะท่านผู้ชมที่ว่าคนลาวเฮานี้ไว้ใจสินค้าไทยเนาะ อ่าคือสินค้าไทยเนาะท่านผู้ชมคนลาวนี่เนาะเกือบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พุ่นท่านผู้ชมเนาะที่ว่าอ่ายอมรับเนาะในสินค้าของไทยเนาะได้ใช้สินค้าของไทยเนาะคือคุมื้อเนาะท่านผู้ชมเครื่องอยู่ตลาดเนาะที่ว่าขายกันทุกมื้อนี้เนาะ ส่วนหลายก็มีแต่ของไทยท่านผู้ชมเนาะที่ว่าได้ขายเนาะบ่ว่าเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนาะส่วนว่าเครื่องประเทศอื่นนี่ก็มีคือกันท่านผู้ชมแต่ก็สิส่วนน้อยเนาะส่วนหลายนี่แม่นของไทยท่านผู้ชมเนาะแนมไปทางใดก็แม่นของไทยเบิดท่านผู้ชมเนาะ สกายก็เลยคิดว่าอืมคนลาวเฮานี่มักใช้สินค้าไทยเนาะนิยมใช้สินค้าไทยหลายที่สุดเนาะท่านผู้ชม คือมื้อนี้เนาะสกายสิมาเว้าสามเหตุผลเนาะท่านผู้ชมที่ว่าคนลาวเฮานี่เนาะ ไว้ใจสินค้าไทยหลายที่สุดเนาะหนึ่งนี่แม่นอ่าการที่ว่ากวดกาเนาะท่านผู้ชมเนาะการที่ว่าเฮาไว้ใจก็คือแบบว่า สินค้าไทยนะท่านผู้ชมเนาะส่วนหลายนี้จะมีการกวดกาเนาะ กวดกาเป็นที่เรียบร้อยเนาะจึงมาแบบว่าจึงส่งมาทางฝั่งลาวนะท่านผู้ชมเนาะผ่านการกวดกาเรียบร้อยเนาะแล้วจึงส่งมาอ่าประเทศลาวเนาะเฮ็ดให้คนลาวที่ว่าเบิ่งโทรทัศน์เนาะ ก็แบบเห็นแล้วก็แบบว่า ไว้ใจนะท่านผู้ชมเนาะมันเป็นสินค้าที่ว่าอ่ายอดนิยมเนาะ เป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้เนาะที่ว่าคนลาวเฮานี้นิยมเนาะนิยมใช้นิยมกินท่านผู้ชมเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะถ้าว่าเว้าเรื่องของอ่าฝั่งไทยนี่ก็ถือว่าคักแล้วเนาะหลายคนก็แบบว่า มักแฮงเนาะในสินค้าของไทยถ้าสมมุติว่ามีคนมาขายเครื่องแม่นเนาะขายเครื่องให้เฮาเนาะมีอยู่สามอย่างเนาะที่เฮาที่เพิ่นขายนะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นอันเดียวกันเนาะอ่าสินค้าอันเดียวกันเพิ่นถามโลดเนาะ สินค้าของประเทศใดเนาะ ของไทยบ่เพิ่นมักถามจังซี่เนาะท่านผู้ชมแล้วก็เฮ็ดให้คนลาวนี่นิยมเนาะถ้าว่าเป็นสินค้าของไทยนี่แพงเท่าใดเพิ่นก็ซื้อท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันได้คุณภาพเนาะตัวนี้แม่นความจริงเนาะที่ว่าสาวไก่ก็เคยคือกันท่านผู้ชมเนาะแล้วก็หมู่คู่ที่ว่าอยู่อ้อมข้างเนาะก็ถามแบบนั้นคือกันเด้อท่านผู้ชมถ้าเอาสามสินค้ามาให้เลือกนี่เนาะ ถามโลดเนาะว่า สินค้าประเทศใดของไทยบ่โลดแนวน่ะเนาะมักเว้าแนวนั้นโลดเนาะตามที่ว่าเฮาสังเกตมาเนาะนี่คือเหตุผลที่หนึ่งเนาะท่านผู้ชมส่วนว่าเหตุผลที่สองนี้เนาะก็สิแม่นคนลาวเนาะส่วนหลายนิยมกันใช้สินค้าไทยท่านผู้ชมเนาะเป็นเหตุผลที่สองที่ว่าคนลาวเฮานี้เนาะมักใช้เนาะบ่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเนาะเครื่องกินเนาะ เครื่องกลจักรต่างๆเนาะหมายถึงอุปโภคบริโภคต่างๆนี่แม่นเบิดท่านผู้ชมเนาะคนลาวเฮานี่มักแฮงเนาะแบบว่าสมมุติว่าสไก่เนาะซื้อพรมาทาหน้าเนาะอืมแล้วเฮาทาแล้วมันรู้สึกดีนะท่านผู้ชม ก็ไปบอกหมู่เนาะแล้วก็เฮ็ดให้คนอื่นหั้นรู้ว่าอืม ดีได้เนาะผู้นี้ใส่ก็ยังว่าดีผู้นั้นใส่ก็ยังว่าดีเนาะมันก็เฮ็ดให้อ่าคนลาวเฮานี้เว้าต่อๆกันเนาะ เว้าต่อๆกันไปแล้วก็ใช้ต่อกันไปแล้วมันก็ คิดในใจว่าอยากได้สินค้าตัวนั้นเนาะเพราะว่าหมู่ของเฮามันใช้ก็ได้ดีหั้นนะแบบว่าหน้าก็ใสหน้าก็ขาวจั่งซี้เนาะสมมุติว่าเนาะ บัดนี้เนาะผู้ต่อมาเด้ผู้ต่อมาก็อยากใช้คือกันท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ผู้นี้การันตีเฮาแล้วท่านผู้ชมผู้ที่สองมาก็การันตีเฮาแล้วว่าอืมมันคักอีหลีเนาะแล้วผู้ที่สามบ่สิเหลือบ่ท่านผู้ชมคันบ่ใช้เนาะเออคันมันคันบ่ใช้นี่ถือว่าพลาดโอกาสนั้นเลยเนาะส่วนหลายก็คนเฮาก็แบบว่าบอกต่อๆกันแล้วก็เฮ็ดให้คนเฮานี่มักในสินค้านั้นเนาะบ่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเนาะอันหลักๆนี่เนาะที่เฮาใช้อ่าประจำวันบ่ว่าจะเป็นพรกานิเยเนาะแนวทาผิวเนาะ อ่าหรือว่าลิปสติกต่างๆเนาะที่ว่าเกี่ยวกับแม่หญิงนี่แฮ่งใช้ทุกมื้อท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าจะเป็นคนอื่นหรือว่าตัวสกายเองก็ใช้คือกันท่านผู้ชมเนาะคันเว้าเรื่องของไทยนี่ก็มักเนาะแพงเท่าใดสกายก็ซื้อคือกันท่านผู้ชมเพราะว่า มันได้คุณภาพเนาะแถมแบบว่าราคาก็ถูกและมันก็เหมาะสมในราคานั้นเนาะเฮ็ดให้คนเฮานี่ก็อยากได้อยากครอบครองเนาะท่านผู้ชม หลายคนก็มักเนาะในสินค้าของไทยเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นการกินเนาะกินนี้เนาะคือประเภทแบบว่าเครื่องเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเครื่องขายอิหยังต่างๆเพิ่นก็ถามโลดว่าสินค้าไทยบ่เนาะหรือว่าเสื้อผ้าเนาะท่านผู้ชมที่ว่าคนลาวเฮานี้เนาะเวลาแบบว่า อ่าเงินเดือนออกแล้วมักจะไปซื้อเครื่องนุ่งเนาะเครื่องนุ่งนี่ถ้าว่าเป็นเสื้อไทยเนาะเป็น อ่าคาสตันบ่หรือว่ากาแขเนาะหรือว่าบอดี้เกิร์ฟต่างๆเนาะที่ว่าคนลาวเฮามักเนี่ยท่านผู้ชมเนาะเสื้อคอเชิ้ตแบบว่าสามารถนุ่งไป อ่าไสก็ได้นุ่งไปการไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะสามารถนุ่งเข้าได้เบิดท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อที่ว่า คนลาวเฮานิยมเนาะนิยมใส่เสื้อคอเชิ้ตนะท่านผู้ชมเนาะตัวนี้มันก็สิเป็นเสื้อคอมนจังซี่เนาะ ถ้าว่ายี่ห้อของไทยแล้วก็แม่นมักเนาะ หลายๆคนเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเป็นคือเซาไก่แล้วก็เซาไก่คิดว่าหลายคนก็น่าสิเป็นคือกันเนาะ แล้วก็หลายคนก็น่าสิมักคือกันเนาะตามที่เซาไก่เว้ามานี้เนาะท่านผู้ชมนี่คือเหตุผลที่สองเนาะท่านผู้ชมที่ว่าคนลาวเฮานี้เนาะมักสินค้าไทยเนาะไว้ใจสินค้าไทยเฮามาเข้าตัวที่สามกันเลยนะท่านผู้ชมตัวที่สามนี้ก็คือรสชาติของอาหารเนาะท่านผู้ชมที่ว่าคนไทยหั้นเนาะผลิตมาเพื่อว่ารองรับเกี่ยวกับประเทศเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็ยังผลิตมาอ่ากระจายออกอ่าออกสู่ประเทศอื่นๆเนาะเฮ็ดให้คนลาวเฮานี่มักในรสชาติของอาหารไทยเนาะตัวอย่างว่ามีเนาะมีหรือว่าปลากระป๋องเนาะที่ว่าคนลาวเฮาอ่าถูกใจเนาะในรสชาติเนาะเป็นรสชาติที่ว่าเจิดจ้าดีหั้นนะมันก็รู้สึกว่าคนลาวเฮานี่มักเนาะคนลาวเฮาก็เลยนิยมเนาะเกี่ยวกับรสชาติถ้าว่าไทยเนาะผลิตมาอ่าหลายส่ำใดคนลาวเฮาก็สามารถซื้อแล้วก็กินนิยมกินเนาะสามารถว่าบางมื้อกินก็ได้หรือว่ากินทุกมื้อเนาะท่านผู้ชมถ้าว่าเป็นของประเทศอื่นเด้มันก็สิเป็นแบบจืดๆเนาะเฮ็ดให้คนลาวเฮานี้บ่มักในรสชาตินั้นเนาะแล้วก็เป็นเหตุให้คนลาวเฮานี้เนาะบ่บ่นิยมแล้วก็บ่ไว้ใจในสินค้านั้นๆเนาะท่านผู้ชม ส่วนว่าสินค้านี้เนาะท่านผู้ชมจะเป็นสินค้าใดก็อย่าเนาะท่านผู้ชมที่ว่า อ่าทางฝั่งไทยนี้ผลิตเนาะคือคนลาวเฮานี้จักไว้ใจเนาะเกือบ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชมที่ว่าเพิ่นไว้ใจเนาะ หลายๆคนเนาะก็สิเคยใช้และก็สิเคยรู้นะท่านผู้ชมเนาะเกี่ยวกับสินค้าไทยเนาะจึงสามารถเว้าได้เนาะเพราะว่าเซาไก่นี่ก็เคยใช้คือกันท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งหน้าแต่งตาเริ่มแต่เครื่องแต่งกายเนาะท่านผู้ชมที่บ่ได้ใช้ก็คือสิ้นเนาะท่านผู้ชมผ้าถุงหั้นเนาะก็จะคืออ่านุ่งผ้าถุง ทางฝั่งลาวเองเนาะท่านผู้ชมแล้วก็เสื้อผ้านี่ก็ มักคือกันท่านผู้ชมเนาะมักเป็นของฝั่งไทยเนาะถึงแม้นว่าราคามันสิ อ่าบ่แพงแต่มันก็คุ้มค่าดีนะท่านผู้ชมเนาะมันก็สมน้ำเงินน้ำคำเฮาที่ว่าเฮาซื้อมาเนาะนี่แหละท่านผู้ชมเนาะนี่คือสามเหตุผลเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเซาไก่เว้ามาเนาะหนึ่งนี่ก็แม่นสินค้าเนาะผ่านการกวดกาเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมสองมาก็คือคนลาวเฮานี้นิยมใช้เนาะแล้วก็เว้าต่อๆกันไปนะท่านผู้ชมสามมาก็คือรสชาติของอ่าอาหารเนาะหรือว่าสินค้าที่ว่าเพิ่นผลิตสำเร็จรูปเนาะท่านผู้ชมเฮ็ดให้คนลาวเฮานี้ถูกอกถูกใจเนาะบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยหรือว่าวัยหนุ่มเนาะวัยกลางคนหรือว่าวัยอ่าแก่ชราเนาะท่านผู้ชมก็แม่นเบิดท่านผู้ชมเนาะที่ว่าเพิ่นมักเนาะคือมีเนาะที่ว่าฝั่งไทยนี้เนาะ อ่าผลิตมาเนาะเวลาเฮาออกเมื่อไร่เมื่อนาเนาะเฮาก็สามารถถือไปได้เพราะว่า มันเป็นหมี่ที่ว่าสำเร็จรูปเนาะเพียงแต่เฮาต้มน้ำแล้วก็เอามาถอกใส่หรือว่า ผู้บางคนเนาะแบบว่า อันมีซี้นหรือว่ามีอิหยังก็สามารถอ่าเฮ็ดขั่วเฮ็ดหยังแล้วก็เอามาใส่ได้หั้นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ซอยใส่ได้เนาะท่านผู้ชมถ้าว่าบางคนนี่เนาะบ่มักแบบว่าใส่ซี้นเนาะ หรือว่าใส่เนื้อหั้นแหละท่านผู้ชมเนาะก็เอาแต่หมี่ใส่น้ำร้อนก็เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชม ก็มันเป็นอิหยังที่ว่าสำเร็จรูปแล้วก็คนลาวเราก็มักกินง่ายๆเนาะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นรสชาติที่ว่าแซ่บเนาะแต่สกายเองก็ยังมักกินในท่านผู้ชมเนาะส่วนหลายหมี่นี่เนาะเพิ่นจะมักกินอยู่ในช่วงแบบว่า คนไปเรียนนะท่านผู้ชมเนาะ คนอ่าไปเรียนหรือว่านักศึกษาไปเรียนต่อเนาะเพิ่นก็จะมักกินหมี่สำเร็จรูปเนาะคือจะนั่งกินแบบว่าหลายๆคนเนาะซุมกันเนาะ มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งในท่านผู้ชมที่ว่าคนเฮาเนาะคิดฮอดอ่าอดีตเนาะท่านผู้ชมที่ว่าเราเคยเรียนผ่านมาแล้วเนาะถ้าว่าเว้าเรื่องหมี่นี่เนาะหมี่นี่ต้มใส่หม้อแล้วก็กินหลายๆคนหั้นน่ะท่านผู้ชมเนาะ โอ้คิดฮอดคราวเรียนโลดเนาะท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้เซาไก่ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ อ่าขอขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปเซาไก่จนจบเนาะถ้าหากว่าเนาะท่านผู้ชมเซาไก่นี้หากเว้าผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องเนาะเนื้อหาที่นำมาเสนอท่านผู้ชมในมื้อนี้เนาะหากบ่มีความเหมาะสมเนาะเซาไก่ก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปเซาไก่จงมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงถ้าว่าเป็นแม่ค้าก็ขอให้ซื้อได้ขายมานเนาะถ้าว่าเป็นพนักงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าถ้าว่าเป็นนักศึกษาก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานทุกประการขอขอบใจ